ได้ไงอ้าวเขาฆ่าไปอีกทำไม <laughs> โอ้มีตีซ้ำด้วยสงสัยแค้นจัด <laughs> อันนี้อะไร มีการยืนมองด้วยสงสัยแค้นจัดแค้นผมใช่ไหมเนี่ยพี่โอ้จ้องใหญ่เลย <laughs> อ๋อไม่ไปไหนอีกโอ้ตีซ้ำโอ้กด
กาสวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาดูด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผมโซดิวันนี้ก็จะมารีวิวไฟฉายเนาะเห็นไฟฉายที่ผมถือไหมอันนี้ก็จะเป็นไฟฉาย Frozen Light เนาะ Frozen Light มันจะทำการเปลี่ยนแค่สีเนาะ เปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีฟ้านะผมจะทำการรีวิวไฟฉายอันแรกก็คือไฟฉาย Frozen Light นะแล้วมาดูกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยผมจะรอดหรือจะร่วงกันนะ แต่โดยรวมแล้วไฟฉายนี้เปลี่ยนแค่สีนะแล้วก็โมเดลไฟฉายที่เหลือไม่น่ามีอะไรเปลี่ยน และดูเหมือนว่าจังหวะนี้ hunter เขาพยายามที่จะไล่เพื่อนอยู่นะ แล้วผมก็เห็นเพื่อนล้มไง ผมก็มา standby รอส่องไฟฉายใส่หน้า hunter เลยเด ดูเหมือนว่าเขาจะไปยกเพื่อนแล้วนะ แต่ดูดิ โอ้โห คือแบบหันมุมดีด้วยนะ รอดตัวไปนะ hunter แต่เขาไม่เห็นผมนะ ตอนนี้ก็ได้โอกาสแล้วสิ เอาไง ขออนุญาตดึงเลยละกันเหมือนเขาจะกลับมาแล้วผมว่าแอบหลังเพื่อนเลยสิเพราะเพื่อนเป็นอมตะอยู่แล้วไง <laughs> ขออนุญาตหลบก่อนนะเพื่อน เหมือนว่าเขาจะเอาเพื่อนต่อนะ ผมก็วิ่งเข้าไปรีบไปส่องเลย แต่เขาหันหลังให้กับผมอีกแล้ว มันส่องไม่ทันอ่ะเอาจริง ส่องยาก จะไปส่องตอนหน้ามันก็ไม่ใช่เรื่องไหม จะดูเหมือนว่าเหตุการณ์นี้คุ้นๆนะ <laughs> เหตุการณ์นี้คุ้นๆนะ เขาไม่อยู่ เขาไม่เห็นผมด้วยนะประเด็นนะผมก็รีบดึงเพื่อนเลยสิ เหมือนว่าเขาจะไปไล่คนอื่นต่อแล้วหรือเปล่า เขาไม่กลับมาตรงนี้แล้วนะ อ้าว กลับมาดีกว่า ขอส่องหน่อย ขอส่องหน่อย เต็มเต็มตาบอดไปสิ แต่ผมไม่รู้ว่า hunter ที่โดนนี่คือเอฟเฟกต์มันเปลี่ยนไปเปล่า แบบโดนส่องได้กลายเป็นสีฟ้าเลยเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แล้วผมก็ตามหาเขานะ แล้วเหมือนว่าผมไม่จำเป็นที่ต้องไปตามหาเขาแล้วว่าเขามาหาผมแล้วไง ผมก็ข้ามหน้าต่างไปสิ เกือบโดนเลยนะเนี่ย ส่องหน่อย ส่องหน่อย ตาบอดไป ยังไงพี่มองเห็นผมหรือเปล่าเฮ้ออ๋อแล้วเหมือนว่าเพื่อนที่เจ็บนี่ก็จะมาสวนทางกับผมพอดี เป็นไงเรียบร้อย <laughs> ฆาตกรเปลี่ยนเป้าหมาย แล้วนี่ผมก็พยายามที่จะล่อตี hunter นะ เพราะแบบไม่อยากจะปั่นไฟไง อยากให้คลิปมันสนุกสนานเนี่ย เหมือนว่าเขาจะเอาผมแล้วนะ มาสิพี่มา พี่จะสั่งเอาไงครับ อ้าว ไปไหนแล้วเนี่ย เอาพี่ไปไหน เดี๋ยว กลับมาก่อน เหมือนเขาจะไปไล่เพื่อนอีกคนหนึ่งหรือเปล่า อ๋อ เหมือนว่าจะใช่นะ เหมือนว่าเพื่อนจะล้มไม้ไปแล้ว ผมพยายามไปล่อตีให้เขาเอาผมนะ เหมือนเขาจะสนใจผมแล้ว ข้ามไม้ไปก่อนเลย ไม่สิ ข้ามหน้าต่างไปก่อนสิ มุมนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จุกวนๆไม่ค่อยดีเลยครับว่าตรงนี้เพื่อนเล่นไม้ไปแล้ว ผมโดนตีไปหนึ่งดอกแล้วไง แล้วมุมนี้ก็เล่นได้อยู่ มุมนี้ค่อนข้างดีเลย ล้มไปดิ ปุ๊บ แสบตาไปซะ กระโดดข้ามต่อ แล้วก็วิ่งมาข้ามไม้ตรงนี้อีกต่อเนื่อง บอกเลยว่ายาวๆ มุมนี้ดีสุดๆ มุมนี้มันเป็นจุดวนที่แบบโคตรดี ผมบอกเลย เหมือนว่าเขาจะเปลี่ยนคนอีกแล้วนะ หรือเปล่า เขาไปเอาคนที่เขาเจอคนแรกตอนนั้น นี่ผมก็ไปแอบดูพวกเขาวิ่งไล่จับกันสักพักแล้ว แล้วเหมือนว่าพี่เจสันเขาได้เปลี่ยนใจเป็นที่เรียบร้อยมาเอาผมแทนเพราะไล่พี่คนนั้นไม่ได้ แต่ไม่รู้ว่าคิดถูกหรือคิดผิดที่มาไล่ผมน่ะ ข้ามไปสปรินต์ไป1สเต็ปอีก ยาวๆครับบอกเลยว่าไกล ขออนุญาตเก็บกล่องมาด้วย เอ้ยเหมือนว่าเขาจะมาแล้วนะ เขาจะเอาผมแล้วล่ะ โอ้ โอ้ เกือบ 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 ขออนุญาตวางกล่องก่อน ขออนุญาตข้ามต่อนะ <laughs> ยังไงพี่จะเอาผมยังไง เหมือนว่าเขาจะล่องหนมาเหรอ ลงไม้ไปก่อนเลย ครับฉีกไปเลย อันนี้มีไม้เล่นอยู่ อันนี้มีไม้เล่นอยู่ โอ้ ผมรีบวางเกินไปอ่ะ ยังไง ขอฉีกเลยแล้วกันนะ ตอนนี้เล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันแคบเกิน มุมนี้แหละคือมุมดี ขอส่องหน่อย ไม่โดนครับ ไม่ตาบอดนะ ยังไงพี่ พี่วนตรงนี้ยาวๆเลยนะครับ พี่ไม่พังไม้ ผมวนยาวๆ ผมมาตรงนี้ต่อ ผมข้ามไปต่อไง แล้วตรงนี้ยังมีหน้าต่างอีก ขออนุญาตส่องก่อน ตรงนี้ยังมีหน้าต่างนะ ยังมีหน้าต่างให้ข้ามอยู่ ข้ามต่อไง แล้วก็สปรินต์ไปดี สปรินต์ยาวๆ แล้วกลับมาวนข้ามตรงนี้ต่ออีกรอบ แล้วผมก็ข้ามกลับไง อ่ะฮะ แล้วผมก็ฉีกไปไง พี่ไม่ยอมพังไม้เป็นไง ไม่พังไม้อย่างนี้ผมก็ไหลเรื่อยๆอะครับ มีจะเอาไงพี่เล่นไม่ได้นะ พี่ไม่พังไม้ <laughs> โอ้โห อุตส่าห์โมตั้งเยอะ พี่ทำผมเสียฟอร์มเลยเนี่ย โอ้ผมข้ามช้าเกินไปเรียบร้อย โดนเลย โดนแขวนเลย เฟสแรก เดี๋ยวผมก็มีนี่ดึงออกไง ยังไงพี่ ย่อ ย่อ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  <laughs> สนใจผมหน่อย ผมมีอมตะครับ ขออนุญาตฉีกจอ ฉีกยาวๆครับ กระโดดตรงนี้ต่ออีก ยังไง พี่จะตามไหม เหมือนพี่จะเอาผมต่อใช่ไหม ได้ พี่มา มา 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 มาดิ มา มา วน วนยาวๆ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่โคตรจะดีอีกจุดหนึ่งเลย เพราะเราสามารถวนแล้วข้ามหน้าต่างได้ แล้วยังมีไม้อีกแผ่นหนึ่งด้วย โคตรดีเลยจุดนี้ บอกเลย นี่เขาลงหนมันก็ข้ามดิ เอ้ย โอ้ดีนะเขาลงหนอยู่ <laughs> อ้าว พี่จะทำอะไรครับ พี่จะทำอะไร ผมไปละ ผมมาข้ามตรงนี้ต่อ แล้วยังไง ยังไง ยังไง ขอลงมาไปก่อนแล้ววิ่งฉีกแล้วกันนะครับ ฉีกยาวๆเลย เพราะเขาเสียเวลาในการล้มไม้ไปเนาะ แล้วผมก็สามารถเหมือนว่าผมน่าจะหลุดจากเขาแล้วหรือเปล่า ใช่ไหม เพราะว่าเขาเสียเวลาพังไม้แล้วผมก็ฉีกมาค่อนข้างที่จะไกลเลย ผมก็หลุดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้เหมือนว่าจะมีเพื่อนด้วย เพื่อนฮิวหน่อยได้ไหม ขอร้อง ฮิวหน่อย เหมือนว่าเพื่อนจะไม่ฮิว นั่นก็ ก็ช่างแล้วกันไปละ นะครับว่าเขายังไม่ยิงนะไม่เป็นไรผมขอเก็บกล่องแล้วกันไปละ เพื่อนจะคิดหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาตอนไหนครับเนี่ยโอ้โอ้ยโอ้ไม่โดนได้ไงโอ้พี่ดีเลยโอ้ย <laughs> โอ้ไม่โดนไม่โดนเฉียวเฉียดเฉียวเฉียดสองรอบโอ้โอ้ไอ้นี้ไม่รอดไอ้นี้ไม่โชคดีละหมดรอบที่สามรอบที่สามไม่ควรในโดนเลย เขาต้องเลือกระหว่างจะเอาผมหรือจะเอาเพื่อนละ ขอข้ามไปก่อนเลยอ่ะเขาจะเอาผมปะเนี่ย เหมือนจะเอาผมหรือเปล่า เหมือนว่าเขาจะไปไล่เพื่อนแทนหรือเปล่านะ จะไปไล่เพื่อนแทนครับ ดูทรงแล้วแล้วประตูก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้มีกล่องด้วยขอยัดเก็บกล่องก่อนเลยนะครับผม กล่องมันต้องมีนะมันแย่งกันนะ <laughs> สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะฮะก็กล่องนี้ก็เก็บเกิดบริเวณตามแบบแมปเนาะแล้วเราก็เอามาใส่ต้นคริสต์มาสอ๋อเหมือนว่าเขาจะมาหรือเปล่าเขาเห็นผมปะเนี่ย เห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่าเอ่ย เหมือนว่าเขาจะไม่เห็นผมนะเลือดผมไหลขนาดนี้ครับไม่เห็นผมได้ไงครับเนี่ย <laughs> นี่ผมก็เปิดประตูใกล้เสร็จแล้วเหมือนว่าเขาจะไม่มาทางผมเลยนะหรือเปล่ามานี่หว่า แต่ไม่ทันแล้วครับผมขออนุญาตย่อๆๆลาก่อนนะบ๊ายบาย <laughs> แต่ว่าไปด่านนี้ผมเพิ่งเคยรอดมาครั้งแรกเลยนี่หว่าไหนขอดูแอนิเมชันหน่อยสิ โอ้เป็นการวิ่งไปอย่างนี้เหรอ เหมือนว่าเรารอดมา3คนใช่ไหม โอ้โหเฟี้ยวอยู่แล้วเนี่ยอย่างเท่เลย โอ้โห แอนิเมชันโคตรเท่เลยนะนั่งเฟี้ยวเลย งั้นเราไปต่อเกมถัดไปกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้แล้วมาอยู่กันด่านที่2เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ไอเทมที่ผมจะมารีวิวตอนนี้ก็เป็นอะไรอื่นไม่ใช่ นอกจากโทรศัพท์ iPhone นั่นเองโทรศัพท์ iPhone ที่พวกเราชอบใช้กันอยู่นะตอนนี้ ฉันเห็นอะไรบางอย่าง ขออนุญาตเก็บกล่องครับผม แล้วต้นคริสต์มาสอยู่ตรงนี้พอดีด้วยนะแล้วอะไรมันอยู่ด้านหลังฉันเนี่ย เหมือนจะมีคนตามมาด้วยนะ ที่ไม่ใช่ต้นคริสต์มาสอ่ะเพื่อนมาล้มไม้เฉย ขออนุญาตส่องตาละกัน เป็นอะไรเพื่อนมันตาบอดจนแบบมองไม่เห็นเลยเหรอ มองไม่เห็นอะไรเลยใช่ไหม เขาพังไม้มาขนาดนี้ผมก็ต้องฉีกแล้วล่ะ จะอยู่เพื่ออะไร ขออนุญาตส่องก่อน มองไม่เห็นแล้วก็หมุนรอบตัวไปทีนึง แล้วก็พับไม้ เขามนก็ข้ามไม้ต่อ ขออนุญาตส่องอีกรอบ บายบาย ขออนุญาตฉีกต่ออีก ผมชอบ skin iPhone ตรงที่มันแบบ มันส่องแล้วมีเสียงติ้งติ้ง มันทำให้เรารู้ว่าฆาตกรตาบอดแล้ว สุดยอดเลย และยังไงยังไง พี่จะเข้าไม้ไหม พี่จะเข้าไม้หรือเปล่า ผมก็วนต่อสิครับ วนกันยาวๆเลย จังหวะนี้ยังไง ผมล้มใส่สิ เขาเรียกว่าหลอกไง ตาบอดไปอีกทีนะ เปิดมาก็ได้ใช้ iPhone แบบคุ้มเลยเนี่ย คุ้มละที่ซื้อ iPhone มาเนี่ย <laughs> แล้วยังไงพี่เขาก็ยังเอาผมอยู่ แล้วล้มไปอีกที สตันไปอีกที แล้วตาบอดไปอีกที นี่รอก่อน รอ แล้วก็กระโดดข้ามสปรินต์ไป สปรินต์ยาวๆเลย ย่อไปทีนึง แล้วก็กระโดดข้ามไปอีกที เขามาทางนี้ก็ข้ามกลับ แล้วก็โดน <laughs> อันนี้ผมข้ามไม่ทันนะมั้ง ก็เลยโดนเต็มๆหลังเลย จะเอายังไงพี่ถ้าเอาผมต่อมานี้ก็คงจะนานเลยนะ พี่จะหายตัวทำไม พี่จะหายตัวทำไม เอาพี่เขาเหมือนว่าเขาจะไปไล่อีกคนนึงแล้วหรือเปล่าเอ่ย เหมือนว่าพี่เจสันนี่เขาจะเปลี่ยนเป็น เพื่อนที่เป็นเสื้อสีเขียวหรือเปล่า นั่นใช่ด้วย อ๋อ เพื่อนมา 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 เพื่อนรอดไป นี่อยากข้ามไปสองจริงแต่ไม่ได้นะ เราต้องหาข้ามใจไว้ก่อน ต้องฉีกออกมาก่อนเลย มุมนี้ไม่มีของเล่นแล้ว เจอของขวัญด้วยขอเก็บก่อนแล้วกัน เจอบทเก็บหมดครับ นี่เราก็ฉีกมาเพื่อมาฮิวก่อนเนาะ นี่เรียกใกล้ๆเสร็จแล้ว แล้วพี่มาจากไหนอีกครับเนี่ย แล้วผมก็ถือกล่องอยู่ด้วย ไม่มีไฟฉายครับ แล้วมุมตรงนี้ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ เพราะมันแคบเกินไป ผมเข้ามาอย่างนี้ก็โดนเต็มๆเลยครับผม โอ้โห เรียบร้อยเลย เฟสแรก โดดเข้าไปเลย เฟสที่หนึ่ง ดูเหมือนว่ามันจะมีเพื่อนมาช่วยผมนะ ใครมาช่วย ขอดูหน่อย อ๋อ เป็นเพื่อนตัวสีเขียวแล้ว แต่เหมือนเพื่อนเขาเจ็บอยู่นะ แล้วเขาจะมาช่วยไงเนี่ย อ๋อ เหมือนว่าเขาจะล่อเปล่า ล่อให้แบบหลอดที่ hunter มันแคมป์อะเต็มเนาะ ผมก็สามารถหลุดได้แบบ 100% เนาะ ค่อนข้างดีเลย ถ้าเขาไม่ออกไปจากที่นี้ผมก็สามารถหลุดได้ 100% เลยนะเนี่ย เหมือนว่าเขาจะไม่ออกนะ เขาได้วนเวียนอยู่ตรงนี้ อย่างนี้ก็สวยเลยดีครับ ขออนุญาตออกเลยละกัน ใครจะอยู่ให้รอล่ะ ขออนุญาตหนีล่ะ ตีไม่โดนครับ ขอกระโดดข้ามและสปรินต์ยาวๆเลยละกันครับ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะตามผมมาอยู่นะ สงสัยก็คงต้องวนกันตรงนี้อีกสักรอบแล้วกัน เพื่อฉีกเขาเนาะ มนกับเคสันแบบนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลย โอ้ ติด โอ้ แต่ก็ได้อยู่ ช่องเลย ช่องเรียบร้อย ตาบอดไปสิ แล้วก็ใช้กล่องกำบังเนาะ แต่เหมือนว่าเขาก็จะเห็นอยู่ดีนะ จังหวะนี้ก็ต้องฉีกยาวๆไปทางด้านนั้นแล้วล่ะ เพราะตรงนี้น่าจะมีจุดจุกอยู่นะ ย่อซีนึงด้วย จุกไปละ ตรงนี้มีไม้อยู่ แล้วตรงนี้ก็มีหน้าต่างด้วย ก็พอจุกได้อยู่เหรอมั้ง แต่บอกตรงๆแล้วมุมนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ค่อนข้างเกลียดมุมนี้เลย ดูไม้อย่างแคบครับ ยังไง ยังไง ยังไงพี่ ผมวนตรงนี้แล้วผมก็ล้มใส่เลย แล้วก็ส่องหน่อย แต่เขาไม่สตาร์บอร์ดนะ ก็วิ่งหนีสิครับ โอ้โห ไฟหมดพอดีก่อน เดี๋ยวยังไง ยังไง ผมอยากกระโดด โอ้ย ไม่ทัน โอ้โห เนี่ย โอ้โห สัตว์จะกระโดดแล้วสปีดแล้วเนี่ย โอ้โห ไม่ทันได้ไง อ้าว เขาฆ่าไปอีกทำไม <laughs> โอ้ มีตีซ้ำด้วย สงสัยแค้นจัด
<laughs> แค้นใช่ไหมแค้นผมปะเนี่ยครับพี่ แต่ดูเหมือนว่าจะนี้เพื่อนจะมาช่วยแล้วก็ hunter ก็จะมาด้วย ไม่รู้ว่าเป็นพรหมลิขิตอะไรกันครับเนี่ย แล้วผมก็รับ damage ให้เพื่อนไป แล้วเหมือนว่าเขาจะเอาผม ผมก็ใช้จังหวะนี้ในการกระโดดข้ามหน้าต่างไป โอ้ยเสียสละเหมือนกันนะครับเนี่ย เกือบไปแล้ว แต่ดูเหมือนว่าเขาจะตามผมมานะ ไม่รู้ว่าตามเพราะแค้นหรืออะไรหรือเปล่า ผมก็หาตรงนี้ อ้อ ตรงนี้ก็มีจุดเนาะ จุดวนได้ค่อนข้างดีพอสมควรเลย นี่ก็วนกันอีกสิครับ จะรออะไรล่ะ ก็วนกันไป วนกันไป ยังไง ยังไง หลอก <laughs> เต็มหน้าเต็มเต็มเลยครับ จังหวะนี้ก็ฉีกไป เพราะเขาต้องเสียเวลาในการพับไม้ด้วย เอ้ย มีการพังไม้สิ ไม่ได้พับไม้ <laughs> และตอนนี้ก็มีหน้าต่างบวกกับ perk ที่ผมมีอยู่ก็ sprint ยาวเลยครับ บอกเลยว่าตามยาก ตามยาก บอกเลยผมหายไป น่าจะหลุดแบบ 100% แน่นอน ไม่มีทางที่เขาจะหาผมเจอแล้ว เป็นไปไม่ได้ที่เขาตามผมเจอ นอกจากจะเห็นรอยเลือดแล้วนะ แต่ก็ผมก็หลุดออกมาได้เป็นที่เรียบร้อยเลยนะเนี่ย แล้วตรงนี้ยังไงผมจะไปช่วยเพื่อน แล้วเขาเดินมาเหมือนรู้เลยผมอยู่ตรงนี้ ผมมาทางนี้เหมือนเขารู้เลยผมอยู่ตรงนี้ แล้วผมมาทางนี้เหมือนว่าเขารู้ผมว่าผมอยู่ตรงนี้ สรุปเขารู้ไหมเนี่ย เหมือนรู้เลย แต่สุดท้ายไม่รู้นี่หว่า หลอกให้ตกใจโอ้โห ขอเก็บกล่องเลยแล้วกัน ตอนคิดมาอยู่ตรงนี้พอดี ขอถวายก็ของขวัญ แต่ดูเหมือนว่าจะมีเพื่อนคนหนึ่งโดนแขวนนะ ผมก็เลยคิดจะไปช่วยหน่อยกันแล้วกัน โอ้โห เหมือนว่าฮันเขาจะเห็นนะ ถอยเลยครับ โอ้โห แล้วมุมนี้ โอ้โห จุดไม่ค่อยดีอีกแล้ว ที่เดิมๆ ภาพเดิมๆแน่เลย โอ้ ผมคิดจะกระโดดเข้าไปนะ แบบกระโดดข้ามเอาสปินอะ สุดท้าย มุมเดิมๆ ภาพเดิมๆเลยครับ แค่คนละด้านเฉยๆ โอ้โห ไม่น่ารอดแล้วตรงเนี้ย ยังไงก็ไม่รอดครับ เรียบร้อย <laughs> ตอนนี้ก็ไม่รอดเนาะ ซ่าไปเยอะเลย โดนเขาเอาคืนนะ จบ งั้นไปดูเกมถัดไปกันเลยดีกว่านะครับ
เอาล่ะ แล้วเราก็มาอยู่กันในเกมที่3เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ไอเทมต่อไปที่จะมารีวิวก็คือ สเปรย์พริกไทย <laughs> พริกไทยหรือเปล่าไม่รู้ เพื่อนฉีดเหรอ ฉีดคืน <laughs> อุ๊ย เจอกล่องอีกแล้ว เก็บเลยละกัน ขออนุญาตถวายกล่อง เฮ้ย เดี๋ยว นี่ไม่ใช่เอง มาเลยมา ผู้รีวิวสเปรย์พริกไทย ขออนุญาตล้มไม้แล้วฉีดสเปรย์ เฮ้ย คือแบบมันเป็นไง แสบตาเหรอเพื่อน แสบตาเหรอ แล้วแสบตาใช่ไหมเนี่ย <laughs> ขออนุญาตวิ่งวนหลอกครับ แล้วก็กระโดดเอาสปรินละกัน แล้วก็วิ่งยาวไปฉีกครับผม ตอนนี้มีไม้กับมีหน้าต่างก็ขออนุญาตกระโดดข้ามหน้าต่างก่อน ข้ามตามาอย่างนี้ก็วนข้ามหน้าต่างอีกรอบสิ อ่าฮะ โอ้โห โดนไฟหลอก โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ หลอกคืนบ้าง ขอฉีดด้วย
<laughs> และปิดท้ายด้วยการกระดึบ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  <laughs> แค้นไหมล่ะตามฉันมาเร็วเนี่ยแหละวิธีทำให้ hunter ไล่แต่เรา <laughs> อุ้ยเอ้ยจะล้มโอ้โหมันล้มไม่ได้มันอยู่หลังไม้ล้มไม่ได้โอ้โหเสียดายจัดเลยโอ้ยเกือบเสียดายอ่ะ ไม่เป็นไรต่อกันตรงนี้แล้วกัน <laughs> แต่ว่าไปสเปรย์พริกไทยนี่ผมมันมองยากนะว่าฆาตกรมันแสบตาหรือเปล่าอ่ะแล้วทำไมมันเวลาฉีดปุ๊บมันต้องเอียงลงล่างอ่ะ ผมไม่ค่อยชอบเลยไอสเปรย์พริกเนี่ย มันดูยากจังเลย อ๋อจะไงผมอยู่นี่ครับเพื่อนเพื่อนลงเหรอ <laughs> เมื่อกี้เขาน่าจะหาผมไม่เจอ กระโดดข้ามไป สปรินต์มาแล้วไงต่อมาทางนี้เหรอ จะหลอกป๊าบเรียบร้อย <laughs> ขอหน่อยโอ้ยมันฉีดได้ดูดิมันทำไมมันเอียงลงล่างอ่ะผมไม่เข้าใจ ขออนุญาตหนีก่อนละกัน ฉีดอย่าเข้ามามีสเปรย์นะ <laughs> โอ้โอ้ตีซ้ำตีซ้ำแขนจัด เรียบร้อยโอ้ย นี่อะไร <laughs> มีการยืนมองด้วยสงสัยแค้นจัดแค้นผมใช่ไหมเนี่ยพี่โอ้จ้องใหญ่เลย <laughs> อ๋อไม่ไปไหนอีกโอ้ตีซ้ำโอ้โกรธโกรธ <laughs> โกรธเหรอพี่โกรธ <laughs> อ๋อพี่จะไปหรือพี่ไม่ไปเนี่ยไปได้แล้ว เหมือนว่าจะมีพี่แอลมาช่วยเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> โอ้โห เมื่อกี้นี่แค้นแน่เลยตรงนี้งั้นคิวกันก่อนเลยแล้วกันนะ
แล้วตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีพี่คนหนึ่งตะกันพี่แกจับแขวนนะแล้วพี่แกแขวนอะไรผู้หญิงคนนั้นเนี่ย ตีไม่ยอมเหมือนจะมาทางนี้หรือเปล่าไม่มานะเหมือนว่าเขาจะแคมป์อยู่ตรงนั้นนะ เขาแค้นอะไรวะเนี่ย เหมือนว่าจะมีเพื่อนไปล่อให้นะจังหวะนี้ก็โอกาสทองเลยสิ จังหวะนี้ก็ขอดึงเพื่อนละกันเพื่อนมาช่วยแล้วนะ ลงมาได้แล้วแล้วพี่แกไปไหนแล้ว หรือว่าไล่คนนั้นอยู่ใช่ไหม ไม่รู้ว่าเขาอยู่กับเพื่อนอยู่หรือเปล่าขอคิวก่อนละกันดูเหมือนว่าเขาจะอยู่กับเพื่อนขอใช้สเปรย์พริกไทยละกันอันนี้ต้องบล็อกให้เพื่อนนะเนี่ยโอ้ยอมบล็อกให้เพื่อนแล้วก็ฉีกมาก่อนเลยเหมือนว่าเขาจะเอาผมว่ายังแค้นกับผมอยู่ <laughs> ไม่กล้าฉีดตรงๆอ่ะผมไม่รู้ว่ามันแบบมันโดนหรือไม่โดนผมดูไม่ค่อยออกสเปรย์พริกไทยขออนุญาตข้ามแล้วสปรินต์ต่อนะครับ ยาวๆครับผมตอนนี้มีกระโดดข้ามอีกก็กระโดดต่อครับ ยังไงพี่ยังไงพี่วนมาอย่างนี้วนมาอย่างนี้ผมก็กระโดดข้ามมาทางนี้สิครับแล้วพี่มาทางนี้ผมก็ข้ามต่อสิอีกครับ ยังไง ยังไงมาตรงนี้ก็ข้ามอีกอุ้ยเกือบโดนเกือบโดนเมื่อกี้เสียวหลังจัด เหมือนว่าเขายังตามผมอยู่นะ แล้วตรงนี้โอ้โหไม่มีไม้เล่นไม่มี มีแต่หน้าต่าง จังหวะนี้เขาหาผมไม่เจอก็หนีฉีกเลยครับ จังหวะที่เขากำลังหาผมอยู่ เหมือนว่าผมจะหลุดหรือเปล่าเอ่ย เหมือนว่าผมจะหลุดนะ เจอกล่องขอเก็บด้วย <laughs> ผมน่าจะหลุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หรือเปล่า หรือเปล่า หรือเปล่าเขาอยู่ทางไหนเนี่ย อ๋อจะหลุดนะครับ แต่เขาน่าอยู่บริเวณใกล้ๆผมหัวใจเลยเต้นเนาะ แต่เขาหาผมไม่เจอนะ ขออนุญาตถวาย <laughs> แต่ตอนนี้เหมือนว่าเขากำลังตีเพื่อนล้มอยู่นะ และมีเพื่อนอีกคนหนึ่งกำลังรอ standby พอรอ standby จังหวะนี้ก็ฉี่เลย แล้วฉี่พร้อมกันด้วยนะ <laughs> ล่วงเลย ล่วงแล้ว ล่วงแล้ว วิ่งเลยเอา เหมือนเขาจะเอาเพื่อนต่อนะ แล้วก็สเปรย์พริกไทยผมก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะเนี่ย เหมือนว่าเพื่อนจะไปช่วยนะ เหมือน งั้นผมปั่นไฟรอแล้วกัน ดูเหมือนว่าจะช่วยเพื่อนไม่ได้และเหมือนว่าพี่เจสันเขาจะมาเอาผมแล้วนะ อย่างนี้ผมก็ต้องจุกหลบก่อน ข้ามมาสปรินต์ยาวครับ เขาจะเอาต่อไหม จะเอาต่อหรือเปล่า เขามองไม่เห็นผมนะ ผมก็เลยยืนขึ้นให้เขามองเห็นผมละกัน <laughs> มานี่มานี่เลย มาจุกไง มา ผมได้มีคลิป โอ้ ตรงนี้ ไม่โดนได้ไงครับเนี่ย ผมจะโดนเมื่อกี้ เดี๋ยวโดนผม โดนไม้ผมไปดิ แล้วผมก็ขออนุญาตกระโดดฉีกมาตรงนี้เลย เขาจะเอาผมอยู่หรือเปล่า ว่าเขาหาผมไม่เจอแล้วเอ่ย เหมือนว่าผมจะหลุดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อ้าว แล้วตรงนี้มีกล่องก็เก็บอีกสิครับผม ขอถวาย <laughs>
แล้วดูเหมือนว่าตอนนี้เพื่อนเขาจะโดนแขวนแล้วเหมือนว่าเจสันเขาจะแคมป์นะ ผมก็รอจังหวะไม่รู้ว่าเขาแค้นอะไรนั่งตีผู้หญิงคนเนี้ยแบบไม่ปล่อยไปไหนเลย เขาไม่ไปแล้วก็ทีมผมต้องมาช่วยเนาะ รับ damage ไปก่อนเลย แล้วรีบกระโดดข้ามมาเหมือนว่าเขาจะเอาผมนะ ผมก็ sprint ออกมาแล้วมาเล่นตรงนี้เนาะ จุดที่โคตรดี แล้วไงยังไงพี่ อ๋อเลยตามเขาไปเลยแล้วกัน ขอล่อตีหน่อยล่อตีหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นตรงนี้มีไม้ตรงนี้มีไม้ตรงนี้มีไม้อยู่มีไม้อยู่บอกว่ามีไม้อยู่พี่ย่อเลย ไหนไหนยังไงพี่จะเอาไงต่อแค้นไหมแค้นไหม <laughs> แค้นหรือเปล่ากระโดดข้ามครับทำไมเขาจะเปลี่ยนคนเหรอหรือว่ายังไงพี่สองจิตสองใจเหรอ เอายังไงเอาเขาจะกลับมาเอาผมต่ออีกโอ้กระโดดข้ามต่อครับโอ้ <laughs> ใจเย็นใจเย็นใจเย็นข้ามต่ออีกที นี่มุมนี้ไม่ดีแล้วไม่มีไม้เนี่ยต้องหนีก่อนกระโดดข้ามทางนี้ขอโทษนะเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนมีทั้งสองเลือดอะแบ่งกันหน่อยแล้วกันตรงนี้ก็ขออนุญาตกระดึบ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 
<laughs> อย่างนี้เขาก็ต้องเอาผมแน่นอน ยังไงพี่ ตรงนี้ก็วนอีกยาวเลยนะ ข้ามมาอย่างนี้ ผมก็วนตรงนี้ต่อ แล้วกระโดดข้ามหรือเปล่า ไม่เขาไม่ตามมายังไม่ต้องกระโดดเนาะ เราไม่จำเป็นต้องกระโดดครับไม่ตามเดี๋ยวมันจะล็อกเอา ล็อกแบบล็อกหน้าต่างเดี๋ยวมันจะแย่เอา จังหวะนี้ก็ ผมจะพยายามที่กระโดดแล้วกระโดดข้ามสปรินเนาะ ค่อนข้างเสี่ยงเลยนะฮะเนี่ย ผมรอที่จะกระโดดอันนี้ไงเพื่อเอาสปรินและสปรินวิ่งออกข้างนอกเลยเพราะเพื่อนทำการเปิดประตูเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ผมจะหนีทันหรือเปล่าเนี่ย โอ้ ใจเย็น โอ้มันจะมาใกล้ถึงแล้วเพื่อนช่วยด้วย เอ้ย <laughs> เอ้ยนี่เพื่อนมารับกันหมดเลย ตาบอดไปสิสว่างจ้าเลยไหม ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปวันนี้ ถ้าเกิดว่าคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ผมจะได้แบบมีกำลังใจในการทำคลิปต่อ แล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวอันอื่นต่อเนาะไอเทมอันอื่นบ้างว่า แต่ละอันเอฟเฟกต์มันเป็นยังไง แล้วก็จะมาจูก็คอนด้วยไอเทมนั้นเนาะไปก่อนนะครับบ๊ายบาย